ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคมาฆบูชา เป็นครั้งที่6ในวันนี้ อาตมาก็ยังจะกล่าวโดยหัวข้อ ว่าคู่มือการศึกษาพุทธศาสนา ต่อ เพราะยังไม่จบ เรื่องที่บรรยาย ในตอนนี้ เรียกว่าเป็นเรื่องด้านนอก ทั่วๆไป ของปริยัติ เมื่อมองดู โดยปริทัศน์จากทิศทางต่างๆกัน ย่อมมองเห็นได้ หลายอย่างหลายประการ ถ้าเราสามารถมอง โดยปริทัศน์ ต่างๆกันเหล่านี้ได้แล้ว มันก็ง่ายในการที่จะเข้าถึงตัวแท้ ของพุทธศาสนา ในครั้งที่แล้วมา เราก็มอง ปริยัติ ในฐานะที่เป็นรากแก้ว ของศาสนา ถ้าปริยัติยังอยู่ศาสนาก็ยังอยู่ นี่ขอให้มองว่ามันเป็นเรื่อง ด้านนอก อย่างไร ไม่ได้มองที่ตัวปริยัติว่าคืออะไรโดยตรงแต่มองว่ามันเป็นอะไร ต่อสิ่งที่เรียกว่าศาสนา มันเป็นเหมือนกับรากแก้วถ้ายังอยู่ ต้นลำมันก็งอกใหม่ได้แม้ว่ามันจะตายไป ส่วนรากฐาน ของปริยัตินั้น เป็นความจริงของธรรมชาติ ไม่ได้เป็นการแต่งตั้งเอาโดยชอบใจโดยบุคคลใด เก็บเอาเรื่องของธรรมชาติ เรื่องกฎของธรรมชาติ และหน้าที่ของมนุษย์เกี่ยวกับกฎของธรรมชาติ มาพิจารณาใคร่ครวญ บัญญัติแต่งตั้งขึ้นมาเป็นรูปโครง นี่ จึงเป็นเรื่องจริงของธรรมชาติ เมื่อรู้แล้วมันรู้จักจัดการกับธรรมชาติ ทั้งภายนอกตัวและภายในตัว มันจึงเป็นศาสนา ที่มีรากฐานอันมั่นคง และการที่จะเรียนให้รู้จักอะไรสักอย่างต้องเรียนโดยธรรมลักษณะ8ประการ ซึ่งขอให้สนใจ ไว้เป็นพิเศษ ที่ว่าจะเรียนอะไรต้องเรียนให้รู้ โดยธรรมลักษณะ8ประการว่า มันมีลักษณะอย่างไรมันมีประเภทกี่ประเภทมันมีอุปมา อย่างไรมี แดนเกิดอย่างไรมีแดนดับอย่างไรมี เสน่ห์ยั่วยวนใจอย่างไรมี โทษอันเลวร้ายอย่างไร และมีอุบายเป็นเครื่อง ออกไปจากทุกข์ ออกไปจากสิ่งนั้นได้อย่างไร นี่ก็เรียกว่ามองด้านนอก เป็นความรู้ด้านนอก รอบๆปริยัติ สิ่งใดที่มีอยู่ในปริยัติก็ถูกมองกันอย่างนี้ทั้งนั้น และในที่สุดก็ได้พูดกันถึงเรื่อง กาลามสูตร สำหรับจะตัดสิน เมื่อเกิดปัญหาขึ้นว่า ควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ ควรรับเอาหรือไม่ควรรับเอา ซึ่งจำเป็นสำหรับคนทุกคนผู้จะศึกษา พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ ขอให้กำหนดจดจำไว้แม่นยำ ที่เรียกว่าหลักกาลามสูตรนั้น และในที่สุด สรุปว่าการปฏิบัติ ทุกๆขั้นตอนทุกๆระบบ ต้องสมบูรณ์ด้วยปริยัติ อย่างที่พูดสมัยปัจจุบันนี้ก็ว่า สมบูรณ์ด้วย หลักวิชา หรือว่าสมบูรณ์ด้านทฤษฎี ขั้นแล้วก็จะมีการปฏิบัติได้โดยง่าย การมีหลักวิชาที่ถูกต้อง มันเหมือนกับสำเร็จเข้าไปตั้งครึ่งตั้งค่อนแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร นี่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องศึกษา พระพุทธศาสนาโดยลักษณะอย่างที่กล่าวนี้ ที่นี้ ก็มี ด้าน นอก หรือทิวทัศน์ด้านนอก ที่จะมองกันต่อไปอีกเกี่ยวกับการศึกษาพระพุทธศาสนา ก็อยากจะสรุปว่ามีสัก8ทิศทาง อย่างเดียวกัน เราจะได้เลือกเอาทิศทางที่ถูกต้อง โดยเฉพาะ ไม่เสียเวลา การศึกษาศาสนานั้นเดี๋ยวนี้ ศึกษากันได้ หลายรูปแบบหรือหลายทิศทาง เพราะว่าการศึกษาก้าวหน้า วิชาการศึกษาวิธีการศึกษา มันก้าวหน้า มันก็เกิดรูปแบบสำหรับการศึกษาขึ้นมาเป็นหลายหลายรูปแบบ ข้อนี้ เป็นการเนิ่นช้า แก่การศึกษา ที่จะดับทุกข์ ถ้าต้องการจะดับทุกข์ เราศึกษาเพียงรูปแบบเดียวก็พอ เรามามองดูว่าเหตุไร การศึกษาพุทธปริยัตินี่ ในพุทธศาสนานี่ก็ยังไม่ สำเร็จประโยชน์ ทันใจ ข้อที่จะกล่าวนี้อาจจะเป็นที่ ลำบาก ในการฟังแก่ท่านบางคนก็ได้ แต่อาตมาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ไว้ จึงได้นำมา บอกกล่าวกัน อยากจะบอกคร่าวๆว่า ศาสนานั้น ศึกษากันได้ ในฐานะ ต่างๆกัน ศึกษาในฐานะที่เป็นศาสนา โดยตรงก็มี ศึกษาในฐานะที่เป็นวิชาปรัชญา อันลึกซึ้งก็มี ศึกษาในฐานะที่เป็นอักษรศาสตร์ เป็นวรรณคดีอันไพเราะจับใจนี่ก็มี ศึกษาในฐานะที่เป็นจิตวิทยา ความรู้เกี่ยวกับจิตเท่านั้น ในส่วนลึกด้วย โดยเฉพาะก็มี ศึกษา ชนิดที่ศึกษา ในฐานะเป็นสังคมศาสตร์ คือศาสตร์ สำหรับช่วยเหลือสังคม หรือจำเป็นแก่สังคม โดยทั่วๆไปก็มีอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นสังคมศาสตร์ ศึกษาศาสนา หรือพุทธศาสนา ในฐานะเป็นสังคมศาสตร์ นี่ก็นิยมกันมาก และก็ยังมีศึกษา ในฐานะ เป็น วัฒนธรรม อย่างหนึ่ง ก็ยังมี เพราะว่าศาสนาใดๆก็ตาม เป็นผลทางวัฒนธรรม ของชนชาติหนึ่งๆทั้งนั้น และที่ศึกษาในฐานะเป็นอนามัย คือเป็นเรื่อง ทำให้เกิดสุขภาพ ทางกายและทางจิต อย่างนี้ก็มี ปัจจุบันนี้ นิยมศึกษา ศาสนา ในฐานะ เป็น ศิลปะ แห่งการครองชีวิต หรือวิถีทางแห่งการครองชีวิต อย่างนี้ก็มี และกำลังมี อย่างยิ่ง กว่าอย่างอื่น และ แม้ที่สุด มีพิเศษไกลออกไปถึงกับว่า ศึกษาในฐานะ เป็นเสมือนไสยศาสตร์ก็มี ข้อนี้มันต้อง ระมัดระวังในการที่จะพูดออกไป ให้มันคล้ายกับดูถูกดูหมิ่นคนจำพวกหนึ่ง หรือพวกหนึ่งทีเดียว ขอ ไล่มาแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งและทำความเข้าใจกัน ให้ดีเป็นพิเศษ ข้อแรกที่ว่าศึกษาพุทธศาสนาศึกษาศาสนาศึกษาศาสนาในฐานะเป็นศาสนา มันก็เป็นเรื่องของปริยัติทั้งนั้นแหละ ศึกษาให้รู้ว่าดับทุกข์อย่างไร ในฐานะเป็นวิชาความรู้ สำหรับพุทธศาสนานี่ เป็นวิทยาศาสตร์ เมื่อศึกษามากเข้ามากเข้า ก็จะพบเป็นหลักวิทยาศาสตร์ทางจิตใจ แต่ว่าศาสนาโดยมาก เป็นไปในรูปแบบของไสยศาสตร์ แม้กระนั้นก็เรียกว่าศาสนา จนมีการแบ่งศาสนาเป็นพวก เป็นสองพวก พวกที่พึ่งตนเองกระทำเอง มีเหตุปัจจัยในตัวเองนี่พวกหนึ่ง เช่นพุทธศาสนาเป็นต้น แล้วก็พวกที่ต้องพึ่งสิ่งอื่นภายนอกจากตน ไม่ทำได้ด้วยตนเองต้องอาศัยบูชาบวงสรวงอ้อนวอนขอร้อง มีพิธีรีตอง นี่ก็พวกหนึ่ง แต่ก็เรียกว่าศาสนาด้วยกันทั้งนั้น พวกที่มีหลักเป็นวิทยาศาสตร์เป็นพุทธศาสนา ก็ต้องศึกษาเรื่อง ขันธ์เรื่องธาตุเรื่องอายตนะ เรื่องการปรุงแต่งกันตาม กฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตา เหล่านี้เป็นต้น มันล้วนแต่เป็นเรื่องของธรรมชาติตามวิถีทางวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเป็นศาสนาที่มีพระเจ้า ถือพระเจ้าทั้งนั้นสำเร็จมาแต่พระเจ้าเขาก็ไม่ศึกษาเรื่องเหล่านี้เขาไม่มีเรื่องเหล่านี้สำหรับจะศึกษา เขาก็จะมีศึกษาพระเจ้าองค์ไหนมีหน้าที่อย่างไร หรือถ้ามีองค์เดียวก็มีหน้าที่ทั้งหมดอย่างไรจะอ้อนวอนท่านอย่างไร จะทำพิธีรีตองให้ได้รับผลดีที่สุดอย่างไรหนึ่งมันเป็นคนละทาง แต่ก็ล้วนแต่เป็นศาสนาด้วยกันทั้งนั้น